บัดเดี๋ยวนี้ตองเจได้เคลื่อนทัพมาถึงเมืองแคลงแล้ว
แล้วพระองค์จะทำประการใด
ก็เห็นทีต้องต้อนรับตองเจอย่างที่พระบิดาทรงรับสั่งให้ข้าคอยต้อนรับขับสู้ ไม่ให้เสียงานแผ่นดิน
นี่เป็นโอกาสแล้วที่เราจะกำจัดตองเจ
มันหมายถึงขัดพระราชบัญชาของพระบิดา
หากสิ้นตองเจ พ่ออยู่หัวนันทบุเรงก็หมดหอกข้าแคร่ ตองเจผู้นี้ก็เฉกเช่นเจ้าฟ้าเมืองคังและพระเจ้าอังวะ คอยหาช่องแยกตัวเป็นอิสระจากร่มฉัตรหงสาอยู่ทุกเมื่อ พ่ออยู่หัวจะตบรางวัลให้พระองค์เสียด้วยซ้ำ
แล้วพี่ท่านมีแผนเช่นไร
พระองค์จะต้องมีบัญชาเรียกพญาเกียรพญารามให้เข้ามาเฝ้า เราจะใช้สองพญามรนี้แหละที่จะเข้าไปกำจัดตองเจก่อนที่ตองเจจะยกทัพมาถึงหงสา พญามรทั้งสองก็เคยเป็นศิษย์มหาเถร ตองเจคงจะวางพระทัย และหากแผนนี้ไม่ได้ผล เราจะโทษว่าแผนทุรยศทั้งหมดเป็นของมอญหาใช่จากหงสาวดีไม่